สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม จากร้านนะครับผม มิกมิวสิกบุรีรัมย์อำเภอนางรองครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผม วันนี้อัปเดตนะครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับผม ในวันที่หนึ่งนะครับผม วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคมเนาะ วันที่หนึ่งมกราคมนะครับผม เปิดเดือนวันวันที่หนึ่งแล้วครับผม เปิดเทอมวันที่หนึ่งเลย ตอนนี้อัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับผม ช่วงนี้จะมีตู้ มี power amp มีมิกเซอร์นะครับผม เข้ามาใหม่ นี่ครับผมได้ให้ดูตู้เป็นตู้ของช่างน็อตนะครับผมหนูว่าพี่ เดี๋ยวผมเปิดตู้ตู้ของช่างน็อตนะครับผม ช่างน็อตสารคามนะครับผม ป้าย ป้ายสีเขียวๆนะครับผม นี่ ครับ เป็นตู้ฝาหลังครับผม ขอบเหล็กมือจับไม้นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับผม นี่ครับผม นี่ นี่ครับ เอาวัดเบิ่งเป็นตะแกรงปั๊มนะครับผม ตะแกรงปั๊มหนาๆงามๆตู้ช่างน็อตนะครับผม กว้างนะครับผม
นี่
กว้างห้าสิบหกนะครับผมห้าสิบหก ลึก
เป็ด
ลึกแปดสิบครับผม สูง
ก็หก
สูงหกหกสิบหกสิบห้านะครับผม
หกสิบสี่
หกสิบห้าเอาดู ดูนี่ครับผมเป็นสูตรที่ว่า อ่าคว่ำหน้าลงนะครับผมนี่ สูตรคล้ายๆคล้ายๆเทอร์โบครับ แต่ว่ามันคว่ำหน้าลงอย่างนี้ครับผมคว่ำหน้าลงนี้ เหมือนเหมือนตู้กิฟมากเลยครับ เหมือนตู้กิฟคิกคิกเบสอะ เหมือนตู้กิฟคิกเบสนะครับผมตัวนี้ก็ คว่ำหน้าลงครับผมใส่ดอกก็คว่ำหน้าลง ครับผมปิดเป็นฝาหลังนะครับผมปิดฝาหลังนี่ เป็นตู้ช่างน็อตนะครับผม ไม้อัดยี่สิบมิลตาภูเขานะครับนี่ไม้อัด นี่ครับ มีทั้งหมดสิบหกใบนะครับผมตัวนี้เป็นตู้ช่างน็อต ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับผมมีอยู่สิบหกใบเป็นตู้ตะแกรงปั๊มนะครับผมตะแกรงปั๊มขอบเหล็กอย่างสวยนะครับผมนี่ เป็นตะแกรงปั๊มอย่างสวยมีทั้งหมดสิบหกใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ครับผมตู้ช่างน็อตนะครับผม ก็เป็นหม้อเพิ่มไฟนะครับผมหม้อเพิ่มไฟของอะไรนี่
ดูมาก
ของคู่มานะครับผมนี่ เป็นสี่สิบแอมป์นะครับผมสี่สิบแอมป์ มีโค้งมีอย่างพร้อมมีพัดลมระบายอากาศได้พร้อมนะครับผม มีเบรกเกอร์มีครบทุกชุดคือว่าเล็กชุดเนี่ยเอาไปใส่งานได้เลยนะครับผม ใส่งานได้เลยตัวนี้ขายอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมชุดนี้หม้อเพิ่มไฟนะครับผม แล้วก็จะเป็นถังถังใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ถังขาวใส่พวกสายไฟใส่หยังนะครับผม ถังขาวนะครับผมใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะเป็นตู้อย่างตู้ ตู้สร้างน็อตตู้สิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วนี่ฟังนี่ สิบห้านิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมมีอยู่แปดใบครับผมนี่ สิบห้านิ้วครับผมดอกปากสิบห้าขอบเล็กนะครับผมขอบเหล็กไม่อัดยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้ ขายใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตู้สิบห้านิ้วครับผม มีอยู่แปดใบนะครับผมเอาไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เป็นตู้ของ M M Sound นะครับผม M Sound ตัวนี้นะครับผมตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับผมเออไม่มีขอบเหล็กนะครับเป็นตะแกรงปั๊มมือจับไม่ใช่ครับ ตัวนี้ใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมใบละ สองพันสองร้อย บาท เป็นเสียงกลางนะครับผมเสียงกลางหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมแหลมตองแปด ตัวนี้ มีสองใบครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีอยู่สองใบนะครับผม แล้วก็สิบห้านิ้วฮอลโหลดนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ฮอลโหลดสิบห้านิ้วนะครับผม มีอยู่หกใบนะครับผมแล้วก็เป็นตู้สามดอกครับผมตู้สามดอกสิบสองนิ้วครับผมใบละ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้เป็นตู้จันอีทนะครับผมตู้จันอีทฮอลโหลดตัวนี้เป็นฮอลโหลดนะครับผม เป็นฮอลโหลดไม้นะครับผมฮอลโหลดเป็นหน้าผ้าตัวนี้ขายอยู่ใบละเก้าร้อยบาทนะครับ ใบละเก้าร้อยบาทนะครับผมเราเป็นตะแกรงชีกขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทตัวนั้นนะครับผม มีอยู่ยางละสี่ใบนะครับผมยางละสี่ใบ มันจะเป็นดอกลำโพงนาโนว่านี่บ่ยกขึ้นเบื้องนี่ นี่ครับดอกลำโพงนาโนว่านะครับผมดังปกติเนาะ
ครับปกติ
ปกตินะครับผมดอกละ เก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทครับผม ดอกละเก้าร้อยบาทนะครับผมมีอยู่สองดอกครับผมเหลืออยู่สองดอก
ร้อยยี่สิบสอง
แล้วก็เป็นดอกสิบห้านิ้วค่านี้ ค่านี้เนี่ยครับค่านี้ดาดฟ้าตัวนี้เดี๋ยวติ๊กเกอร์มันหลุดครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ ดอกละ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่มีอยู่หกดอกนี่ค่านี้ตัวนี้นะครับ ค่านี้ตัวนี้ครับผมดอกเดิมๆนะครับของค่านี้แล้วก็สิบห้านิ้วโปรพัด สิบห้านิ้วโปรพัดนะครับผมบอยสี่นิ้วนะตัวนี้ ดอกละหนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันหกร้อยบาท
หนึ่งพัน
มีอยู่สองดอกครับผม แล้วก็เป็นดอกชนะเลิศบ่ตัวนี้
แม่น
ชนะเลิศ ชนะเลิศตัวนี้ดอกซ่อมเนาะตัวนี้ซ่อมตัวนี้ก็ซ่อม
ครับ
ดอกละหนึ่งพัน หนึ่งพัน
สามร้อย
สองร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ จะเป็นหม้อเพิ่มไฟนะครับผม หม้อเพิ่มไฟคมสันนะครับผมสามสิบแอมป์ครับผมเป็นตู้เป็นของใหม่นะครับผมเป็นของมือหนึ่งนะครับผมตัวนี้ นี่ครับใครที่หาหม้อเพิ่มไฟนะครับผมราคา แสบดากนะครับตัวนี้เป็นสามสิบแอมป์นะครับผมสามสิบแอมป์ขายอยู่เท่าไหร่นะ แปดพัน
แปดพันเก้าร้อย
แปดพัน เอาไป แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่รวมส่งนะครับผมค่าส่งลูกค้าออกเองแล้วก็จะเป็นหกสิบแอมป์หกสิบแอมป์เท่าไหร่นะหนึ่ง หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพันดีครับ
หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาทครับผมเอาไปเลย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หกสิบ แอมป์นะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมตู้หม้อเพิ่มไฟแล้วก็ แปดสิบ แอมป์อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ใครที่หาหม้อเพิ่มไฟไปใช้งานนะครับผมแบบติด rack อัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตู้ ดี บี เค ดี บี เค แท้นะครับตัวนี้ โลโก้ส้มนะครับผมตัวนี้ขายใบละ ห้าพัน บาทนะครับผมใบละ ห้าพัน บาท ดี บี เค แท้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตู้ Mix Music นะครับผมตู้เทอร์โบเรา ครับผมนี่ตัวท็อปนะครับตัวนี้ตัวท็อป แต่แกงปั๊มนะครับผมตัวนี้มือจับเหล็กอย่างสวยนะครับผม ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่น ตัวนี้จัดไปในราคาที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมตู้ตู้เปล่านะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับผมตู้ท็อปเราตัวท็อปเราแล้วก็จะเป็นตู้ตัวตะแกรงเหล็กนะครับผม ตะแกรงเหล็กตัวนี้เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วสูงแปดสิบลึกแปดสิบกว้างห้าสิบหกนะครับผมตัวนี้จัดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาทเป็นไม้อัดแท้เกรด A นะครับผมไม้อัดแท้เกรด A ตาภูเขานะครับผม แล้วก็ ตู้ออเดอร์สี่ครับผมใบละ สองพัน สองพันสี่ร้อย บาทเอาไปเลยนะครับผมมือจับเหล็กนะครับผมตัวนี้ บี พันใบละ สองพัน บาทนะครับผม แล้วก็ตู้โปรยูโรเทคนะครับผมโปรยูโรเทคสิบแปดนิ้วตะแกรงปั๊มนะครับผมตัวนี้เป็นตู้แบรนด์โปรยูโรเทคนะครับผม ตู้บริษัทนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่ใบนะครับผมตอนนี้ขายใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมใบละ สองพันสองร้อย บาทท่านที่ กำลังหาอยู่มีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ใบ ไม่ว่าจะเป็นตู้วาเทคนะครับผมนี่ตู้วาเทคครับผม วาเทคสิบแปดนิ้วนะครับผม นี่วาเทคสิบแปดนิ้วนะครับผมนี่สวยๆยังไม่เคยแกะฝานะครับผมดอกเดิมๆดอก Impact นะครับผม จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ที หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะครับผม ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง ตู้วาเทคสิบแปดนิ้วตัวนี้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้ ลูกค้าซื้อมือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับผมออกงานไม่กี่งานดูสีครับสีเดิมๆนะครับผม สีเดิมๆนะครับผมตัวนี้มีอยู่หกใบครับผมตอนนี้เหลืออยู่หกใบ หกใบนะครับผมขายใบละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมใบละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทลูกค้าท่านไหนที่จะเหมาหกใบผมให้ราคา หมื่นสองพัน นะครับผม ให้ราคาใบละ หมื่นสองพัน ถ้าเหมาหกใบนะครับผม แล้วก็จะเป็นตู้เสียงกลางของ เอ วัน นะครับผม เอ วัน ตัวนี้ เป็นดอก Eminence นะครับผมดอกเสียงกลางเป็น Eminence แหลมเป็นดอก Eminence กับกับ เอ็น พี อี คอม ห้าสิบ แหลมจะมีสองดอกกลางจะมีหนึ่งดอกนะครับผมพร้อม network อย่างดีชุดแขนอลูมิเนียมอย่างดีครับผมชุดแขนอลูมิเนียมไม้อัดยี่สิบมิลนะครับผมตัวนี้ขายพร้อมดอกนะครับผมพร้อมใช้ใบละ หกพัน บาทนะครับผมใบละ หกพัน บาทเช็คสเปคเช็คสเปคเรียบร้อยเป็นดอก Eminence แหลม Eminence แล้วก็แหลม เอ็น พี อี ทั้งหมดมีแหลมสอง สองตัวแล้วก็ดอกกลางหนึ่งตัวเป็น Eminence ทั้งหมดนะครับผม
มี network ด้วย
ตัวนี้ดอกเดิมๆครับผมมี network ตัวใหญ่มากครับผมตัวนี้ ใครที่กำลังหาเสียงกลางพร้อมใช้แบบแบบจบเลยนะครับผมเอามาเอาไปเลยเป็น ชุดแขนอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้ชุดแขนอลูมิเนียม ครับผมไม้อัดยี่สิบมิลเต็มตัวนี้ใบละ หกพัน บาทนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมใครเหมาก็มีราคาให้ นะครับผม ไปเบิ่งอย่างเบิ่ง power เนาะดอกลำโพง ดอกอ่าของช่างปุ้ยนะครับผมดอกช่างปุ้ยวอยห้านิ้วนะครับตัวนี้ วอยห้านิ้วนะครับผมแม่เหล็กใหญ่มากนะครับผมดอก ดอกวอยห้านิ้วแม่เหล็กยี่สิบเอ็ดนิ้วแม่เหล็กใหญ่แต่ว่าเป็นดอกสิบแปดนิ้วครับผม สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ขายอยู่ดอกละ หกพัน บาทนะครับผมดอกละ หกพัน บาทคู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาเอาไปเลยนะครับผม แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมดอกละ หกพัน บาทนะครับผมของ ที ดี เค นะครับผม อกอ้อมนะครับผมดอกละ สามพัน บาทนะครับผมอกอ้อม ดอกลำโพงเอามาเบิ้งดอกลำโพงก่อน ฟังนี่ จะเด็ด ดอกข้างนี้ ชนะเลิศ
ชนะเลิศตัวนี้
ตอนนี้ชนะเลิศตัวนี้เดิมเนาะ
เดิมครับเดิม
ตัวนี้เดิมเดิม ตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับผมดอกเดิมชนะเลิศนะครับผมมีอยู่สอง
สี่
สี่หกแปดสิบมีอยู่สิบดอกนะครับผมดอกเดิม นี่เดิมๆนะครับ มีอยู่สิบดอกครับผมใครที่กำลังหาอยู่ดอกละหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ดอกละหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทราคารับเองนะครับผม แล้วก็เป็นดอก พี อาร์ ครับผม ดอก พี อาร์ ดอกละ หนึ่งพัน
เดิม
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับผมสวยๆ Eminence นี่ Eminence ใช้ป้าโปรไหมเนี่ย
แค่ปาก
Eminence ใช้ป้าโปครับผมเดิมๆสวยๆนะครับผมดำๆเลยหน้าดำๆเลยมีอยู่คู่หนึ่ง ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับผมดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับผมดอกลำโพงแล้วก็มีตู้บลูทูธนำเสนอครับผมเป็นตู้จากทางร้านนะครับผม ตู้จากแบรนด์เราเองครับผมกำลัง กำลังผลิตขึ้นลายผลิตนะครับผมตัวนี้ ผลิตเสร็จแล้วรอรอโลโก้ครับผมรอโลโก้มาติดนะครับผมติดโลโก้ให้ Mix Music นะครับตัวนี้เป็นตู้ เราทำขึ้นมานะครับผมให้ลูกค้าไปใช้บลูทูธนะครับผมนี่ ตู้บลูทูธนะครับ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับ สวยๆครับผมตัวนี้เป็นในช่วงราคาโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับผม ตัวนี้ผมเปิดตัวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ใบนี้ครับผมตู้บลูทูธแบตทนมากครับผมแบตแบตทน ตัวนี้ผมเปิดตัวอยู่ที่ เก้าพัน เอ่อ สามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้นะครับผม มีสองดอกหนึ่งแหลมหนึ่งดอกครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับผมเดี๋ยวทำโลโก้รอโลโก้อยู่โลโก้มาติดนะครับผม เป็นแบรนด์ของทางเราเองแล้วก็เราก็ทำขึ้นมาให้ลูกค้าไปฟัง ใบละ สามพันเก้าร้อย นะครับผมตัวนี้ สามพันเก้าร้อย จัดไปราคาโปรพิเศษนะครับผม แล้วก็มีใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมนี่ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาก็ ราคาขึ้นมาอีก สี่พันเก้าร้อย บาทขึ้นไปอีก หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมขึ้นไปอีก หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ขายไปเลยครับนี่ สี่พันเก้าร้อย บาทช่วงเปิดตัวเป็นตู้แบรนด์เราตู้บลูทูธนะครับผมตู้บลูทูธ แล้วก็จะเป็น mix อ่า นี่ครับ Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ ช่องนะครับผมนี่ ตัวนี้มาใหม่นะครับผมพร้อมกล่องอะไรครบทุกอย่างคู่มือประกันครบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมขายอยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท Soundcraft ยู ไอ ยี่สิบสี่ นะครับผม สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นเอ่อ เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด นะครับผม เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด ตัวนี้ Behringer นะครับผม ตัวนี้ผมขายอยู่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สิบแปด นะครับผม แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ สิบสอง Midas นะครับผม ตัวนี้เป็น Midas หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้แท้ แท้ทั้งคู่นะครับผม แท้ทั้งหมดเลย มีประกันอะไรครบนะครับผม ด้านหลัง ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมพาชมเป็นพวก power amp นะครับผม เป็นชุด ชุด อ่า power amp นะครับ ให้พี่น้องได้ดูคลิปนี้ คลิปวันที่หนึ่งนะครับผม นี่ชุด rack นะครับผม ชุด rack ตัวนี้ นี่ครับ rack จะเป็น rack ไซวาเทคกับ rack อ่า ตัว ตัว ตัวนั้นจะเป็น rack อ่า สาม ยู ลึก ลึกยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนั่นแหละครับ ลึกยี่สิบสองครับผม ตัวนั้นนะครับผม ราคา สองพันสองร้อย นะครับผม ตัวนั้น สองพันสองร้อย ครับ แล้วก็ตัวล่างจะเป็นลึก ยี่สิบห้า ลึก ยี่สิบสี่ นะครับผม ตัวนี้ใส่วาเทคนะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับผม แล้วตัว ตัว ตัวนู้นนะครับผม เป็น rack ลึก สิบ สิบเจ็ด นะครับผม ตัวนั้นขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม มาครับ มาดู power ที่เข้ามาบ้างนะครับผม เป็น Vatek นะครับผม เป็น Vatek นี่ครับผม ชุด Vatek นะครับผม ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับผม จะเป็น Vatek หนึ่ง Vatek พันสอง อาร์ เอส นะครับผม Vatek พันสอง อาร์ เอส ตัวนี้ขายราคาให้ลูกค้าแบ่งปันไปใช้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ เก้าพัน บาทนะครับผม เก้าพัน บาท Vatek หนึ่งพันสอง นะครับผม ตัวนี้ ไปจะเป็น Vatek สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ Vatek สองพันสี่ อาร์ เอส นี่ครับผม เป็นรุ่นใหม่นะตัวนี้ นี่ครับ ด้านหลัง จะเป็นสองฟิวทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นสองฟิวนี่ครับ เป็นรุ่นสองฟิวครับผม Vatek สองพันสี่ นะครับผม ตัวนี้ครับผม มีอยู่สองแท่นนะครับผม นี่มีอยู่สองแท่น ราคาแบ่งปันไปใช้ช่วงนี้นะครับผม ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สองพันสี่ อาร์ เอส ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองครับผม ตัวนี้มีอยู่สองแท่นนะครับผม นี่ครับผม มีอยู่สองแท่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็จะเป็น Bosstec สามพันหกร้อย ครับผม Bosstec สามพันหกร้อย ตัวนี้รุ่นกี่ฟิวอะ
สอง สวยมาก เป็นรุ่นเก่าครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น Bosstec หนึ่งฟิวนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งฟิวสามพันหก อาร์ เอส นะครับผม ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หกพันหนึ่งหมื่นหกพันบาทเอาไปเลยครับผม หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับผมตัวนี้ Bosstec สามพันหกนะครับผมแล้วก็จะเป็นแอมประกอบตัวนี้ขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่ได้เลยตัวนี้แรงนะนี่สเปคแรงครับผมตัวนี้ยาวมากน้ำหนักหนักมากครับผม ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับผมหนึ่งหมื่นสองพันบาท แล้วก็เป็น ที เค สามพัน ใช่ไหม
ครับ
ที เค สามพัน ต้นคูณครับตัวนี้ครับผมสภาพสวยๆใหม่ๆเลยเดิมๆ ดีเอาไปเลยหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ตัวนี้เป็นอ่า อาร์ เทค ห้าพัน นะครับผม อาร์ เทค ห้าพัน ตัวนี้ ใหญ่ๆครับผมใหญ่มากเลยยาวมากนี่ เป็น สาม ยู ด้วยครับหม้อแปลงใหญ่มากนี่ครับ อาร์ เทค นะครับผม ขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่ครับผมขับแปดดอกได้ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์หม้อแปลงใหญ่มากครับทรานซิสเตอร์เยอะมากนะครับผม ตัวนี้ขาย เอาไป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพอครับผม หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับผม อาร์ เทค นะครับ แล้วก็จะเป็น แอล สองพันสี่ นะครับผม แอล สองพันสี่ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแท่นนะครับผมนี่ เจ็ดแท่นนะครับผมแท่นละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาท แอล สองพันสี่ มีแปดแท่นนะครับ แล้วก็จะเป็น Mix Arrange and Heat ตัวนี้แท้นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพร้อม rack ครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพร้อม rack ไม่มีตำหนิครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผม แล้วก็เป็น คิว ยู สามสิบสอง ครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคาจัดเป็นพิเศษไปเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพร้อม rack นะครับผมนี่ เอาไปเลยนะครับผม อี คิว ครับผมก็ลง ห้าอ่ามารินี่ อาร์ ที เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ เก้าพัน บาทครับผมเอาไปเลย แล้วก็เป็น ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้แท้มหาจักรครับผมแท้มหาจักรหน้าขาวนะครับผมเอาไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทเอาไปเลยนะครับผม ก็จะเป็น เอส เอ อี พี เอ็ม สิบ เอ็กซ์ หรือเปล่า สิบ สิบ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับผม เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ เอส เอ อี พี ซี เอ็ม สิบสาม ครับผม P ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นท้าโปร เมกาเก้าศูนย์สอง Pro ครับผม สามหมื่น สามหมื่นสามพัน บาท สามหมื่นสามพัน บาทตัวนี้นะครับผมมีกล่องมีอะไรครบนะครับผม แล้วก็ เก้าพันสอง เมกาเก้าพันสอง ตัวนี้จัดโปรจัดโปรพิเศษวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม tarp เก้าพันสองร้อย นะครับผมตัวนี้ขายไปเลย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ครับผมขายแท่นนี้แท่นเดียวนะครับผม วันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ที ดี เอช เค tarp Mega สี่ Channel นะครับผมตัวนี้มีกล่องอะไรครบมีประกันด้วยนะครับตัวนี้ ขายอยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม tarp ตัวนี้นะครับผมสี่ Channel นะครับผม สวยๆเลย Martin ก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ ก็มาใหม่ก็ประมาณนี้แล้วก็ C สองพันสองครับผม แปดพันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้ มาก็มีจะมี วาเทค วี แซด นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับผมตัวนี้ เก้าพัน บาทนะครับผม เก้าพัน บาทแล้วก็จะเป็น สามพันหกร้อย วี แซด วาเทค สามพันหกร้อย วี แซด ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น switching นะครับผมมีอยู่สองแท่น ข่าวแท้นะครับผม ยู เอส เอ ตัวนี้ ขายแท่นละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทของแท้นะครับผม ยู เอส เอ เลย ครับก็ เข้ามาก็ประมาณนี้นะครับผมสินค้า อัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผมเข้ามา อัพเรื่อยๆนะครับผมให้ได้ดู ทุกวันวัน ทุกคลิปนะครับผมถ้าเข้ามาใหม่เยอะๆก็จะอัพให้พี่น้องได้ดู พาชมดอกตู้ลำโพงของเราที่เราสต็อกไว้นะ วันนี้นะครับนี่ใครที่หาอยู่ก็มีพร้อมพร้อมใช้เลยนะครับผมพร้อมให้พร้อมขายให้พี่น้องเลยนะครับผมชุดเสียงกลางครับผมเสียงกลางที่ขายดีที่สุดในร้านนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สวยครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆครับผมตัวนี้ใบละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมใบละ สองพันสี่ร้อย บาทพร้อมตะแกรงพร้อมอะไรให้ทุกอย่างพร้อมสุดแขนโรงงาน สลักลูกปืนนะครับผมมีของพร้อมจัดส่งให้ลูกค้า เลยนะครับผม นี่สินค้าเรา ก็ฝากไว้พี่น้องไว้ชิปประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้พี่น้องดูอีกทีนะครับผมฝากตู้บลูทูธด้วยตู้บลูทูธตัวนี้เรากำลังทำมานะครับผม ราคาถูกๆครับผมใบละสาม สามพันเก้านะครับผม นี่ใบละ สามพันเก้าร้อย สวยๆเลยครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมรอโลโก้อยู่เดี๋ยวโลโก้กำลังมาครับผมเดี๋ยวติดโลโก้ให้ ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์เพจและร้านฝาก เฟซบุ๊ก นะครับผมร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ ให้พี่น้อง ได้ชมได้ดูมานะครับแหลมนีโอเนี่ยปิดท้ายด้วยแหลมนีโอครับนี่ นี่ครับชุดแหลมนีโอครับนี่ นีโอครับผม เสียงแรงครับผม ตัวนี้แรง ตัวนี้ขาย เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใครที่อยากลองแหลมนีโอครับผม ผมแบ่งให้นะครับผม ผมมีอยู่ ห้าสิบ ดอกนะครับผม มีอยู่ ห้าสิบ ดอก ผมแบ่งให้พี่น้องไปใช้ดู ครับผม ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ถูกมากครับผม นี่นี่ขายนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แหลมนีโอครับผม ขายครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผม สวัสดีครับ